มันนี่งงงมาอยู่เฮ้ย เดี๋ยวนะ จัดเซตก่อนทุกคน อีเพราะว่าเราจะมาทำเป็นอันนี้ อะไรเนาะ นี่เอาไว้ตรงนี้ โอเคไป เราจะมาหา ตัว Brainrot God นะทุกคนระดับ Brainrot God ตอนนี้เราแทบจะมีตัวทุกตัวแล้วอะดูดิ ตาตาตาสาหุ่น แปะ จริง ปั๊ม คอมโบเราคอมโบเรา อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห สุดจัดเลยทุกคน ไปลูกพ่อ เฮ้ ย
Brr brr patapim. Orangutini ananassini.
โอลังกุจีเนียสนานาซิ นี่ฮี
Nubini Pizzanini.
หืม หืม ไม่ไม่ติด ไม่ไม่ติด
Nubini Pizzanini.
ไป เฮ้ยมันไปได้ไงอ่ะ หดหดหดอโบ ไป อืมเราจะเอาตัวหาขายออกอ่ะตัวนี้ ปั๊บโอเค ตัวนี้ ปั๊บ จะทำอะไรจะทำอะไร ทำอะไร อืม ไป แปะ โดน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  สอง หนึ่ง ไป เฮ้ยบาเลนนี่นะครับชินะ
Ballerina cappuccina.
นี่ นี่ได้มาแล้ว เราเหลือเงินอีกตั้งเยอะเลยนะทุกคน เฮ้ย เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย
Boneca Ambalabu.
นี่แน่ โอ้ยเสียงน่ารำคาญมากเลย อุ้ยไม่โดน เฉียด
Liri li lari la.
เฮ้ยบุมบุมบีนิวซีนี่ บุมบดีโรโค โคดี
Tralalero tralala. Bombardiro crocodilo.
เอา ไม่ เจ้าอย่างนี้ใช่ไหม
Tralalelo tralala. Bombardiro crocodilo.
เฮ้ยตาลาเลโรตาลา เอาตัวนี้ก็ได้
Frigo camelo.
เฮ้ย เล่น ช่างมัน
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
ค่อยกลับไปล้างแค้นนะ นี่ไง ว้า อุ้ยไม่โดน ฉีด อืม อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม เจ้าอย่างนี้ใช่ไหม อืม ตี ทันที นี่แน่ อือ เดินกลับมาทำไมอะเพื่อนนี่ ปุ้ม แปะ ปุ้ม แปะ จะคอมโบไปปู้ แปะ นี่ ไม่จริงยิงปิ้ว นี่ไหน นี่ อือหือ มันออกไปเลยอ่ะ โอ้บ้านเปิดพอดีเลยวะ อืม นี่คือเจ้าของเหรออืม นี่ นี่ไงกระเด็นไปเลย ปัง ตามเคยตามเคยตามเคยอืม อืม เอ้ยไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ มามาฟาร์มเงินกัน เอออุ้ย ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ อุ้ย นี่ใช่ไหม กุกฟันโตเอลฟันโต นี่ เดี๋ยวเรากลับมาบ้านเราก่อน โอเคไม่กี่วิ นะ บ้านเราจะเปิด วิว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 
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
ปิด เฮ้ย
Glorbo fruttodrillo.
แปะ เฮ้ย นี่คือตัวที่มันสลับร่างมานี่มาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย reset reset โอ้โหแล้ว reset ก็นานสุดเลย ห่วยแตก
Glorbo fruttodrillo.
หืม ช่างมัน เอ๊ะอันนี้ต้องหนึ่งอันนี้ต้องหนึ่ง เอ๊ะอันนี้ สลับ อ่าอย่างนี้ อุ้ย
Frigo camelo.
ริโกกาเมโร
Frigo camelo.
เฮ้ย เฮ้ย
Frigo camelo.
ทำไรทำไร เติมไปหนึ่งที อ้าว นี่ไง นี่ ไหนมันอยู่นี่ นี่ไหน อุ้ย โอ้โหศึก ศึกโหด ศึกแบบเสียงน่ารำคาญ แต่เรามีสองตัวนะทุกคน มันไปทำอะไรกันน่ะอืม อืม อืมอืม อืม นี่แน่ เฮ้ยออกพอดีเลย นี่คือเป้าหมายเรา ไม่มีตัวที่แล้ว เล่นคอมโบเล่นๆนะ แปะ เฮ้ยบ้านเปิดบ้านเปิด ไว้ปิดได้ทันปิดได้ทันเยี่ยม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  เราจะเอาตัวนี้ออก ไป แล้วก็ตัวนี้ออก ไป แล้วก็ตัวนี้ออก ไป มีเจ้าของใหม่สองชั้นเดียว แปะ แปะชา ยัง ปิ้ว แปะ
Ballerina cappuccina.
ใช่ ตายก่อน บ้านเราไม่ได้ว่างเปล่าบ้านเรามีของเว้ยเราต้องรักษามันไว้ดีๆนะ ไม่ โอเคโอเคโอเค ของขี้เกียจจัดนะ จัดบ่อย จริง เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เลซิ่งอยู่หรอ เฮ้ยปิดเอ้ยปิด โอ้ย ห่วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้ว ที่หายอากินนี้ตาย มีอะไรอีกนะ วิติดลาวา
Strawberrelli flamingelli. Brr brr patapim. Strawberrelli flamingelli.
เย้กี่บาทโอ้ยทีละหกพัน เฮ้ย ทำไร อืม นี่ไหน
Brr brr patapim.
เฮ้ย ไม่สำเร็จหรอกนะ
Chimpanzini bananini.
เออ
Cavallo virtuoso. Chimpanzini bananini.
ฮ่าฮ่า อืม ไป นี่คอมโบเรานะครับทุกคน เรียกง่ายๆคือแทบไม่มีใครแบบ อุ้ย เอาของได้ <laughs> ตอนนี้เรามีเงินถึงห้าล้าน ตอนนี้ออก ตีไม่ได้ นะทุกคน อืม บ้านจะเปิดแล้ว เอสเปรสโซ่ แล้วก็จะมีแล้วมันก็จะมีคนขโมยไหม ไม่มีนะครับ โอเคไป ปืนน้ำผึ้ง เราจะหาคน อุ้ย อุ้ย โบเนกาอัมบาลบุน
Boneca Ambalabu.
นี่เจ้าของมันอยู่นี่เจ้าของมันอยู่นี่ เจ้าของมันอยู่นี่ วิธีละห้าสิบเยอะอยู่เยอะอยู่ อะไรเนี่ย ไป อืม นี่กระโดดได้กระโดดได้กระโดดได้เย้ อุ้ย บอม บอมดีโดโคกดีโด
Bombardiro crocodilo.
อย่า อย่า มีใครยิงหมดอะ เจอใครยิงหมด ว่าแล้ว ว่าแล้วครับไอ้น้อง เอ็งทำอะไรไม่ได้หรอก อืม แปะ อุ้ยบุมบดีโดโคกดีโด สามพันเองดูดิ หกพันมันติดแล้วมาอันนี้มันติดทอง ลาวานี่มันช่วยได้เยอะเลยอ่ะ ลาวากัสตูกัสตูนิตา นี่ไง คอมโบ ปิ้ว ปึ๊บกระโดดขึ้น เยี่ยม เดี๋ยวรอดูคุณ อุ้ยอุ้ยตรงนู้นตรงนู้นมีขโมยตรงนู้นมีขโมย เอา อี อุ้ยเสียดายด้วยนะเพื่อน ไป ไหน วู ออกโตปุสซี่
Blueberrini Octopusini.
บลูเบอร์รี่เนี่ยออกโตปุสซี่ มีไหม มีไหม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  ไม่มีนะครับ เยี่ยมอู้ ช่วงนี้ได้เลยแต่ช่วงช่วงนี้เริ่มได้แต่ตัวแรงๆมาละ แต่เราต้อง rebirth แล้ว ใกล้ถึงเวลา rebirth ละ จิมแปนสินี่เอ้ย
Blueberrini Octopusini. Chimpanzini bananini.
ไหม มีไหม เยี่ยม กับตัวไหนนะ ตูลิเมลตูลิชีนะ นี่ บอมบดีโดโคกดีโด ครบแล้วครบแล้ว เดี๋ยวเราคลายออกก่อน คลายก่อน ปั๊บ ปั๊บ เทกับตัวไหนตุลิเมลาตุลิชิน่ะ โอ้ยโปปะน่ะไวจัง วิ่งไวเกินไปป้าพี่ ด้านบนเราไม่มีอะไรนะ เนี่ยมันเหลือตุลิเมลาตุลิชิน่ะ พร้อมกับเงินสิบสองล้านตอนนี้เราเกินมาละ มามาเนี่ย อ่าเล่นรอเลย ไป เฮ้ยคนเหรอ ลูเบลลี่ออฟเดอะพู ออฟเดอะพุส นี่ ระดับอีพิกเอง ตุลิเมลาตุลิชินะ โอเคเตรียมรีเบิร์ด รีเบิร์ดได้ติง ดูซิ เราสามารถซื้ออะไรมาได้อีก อุ้ย อุ้ยเครื่องช็อตไฟฟ้า เฮ้ยเตรียมเตรียมเปลี่ยนที่ตกเราจะใช้ตัวนี้ละ นะ
Cappuccino assassino. Pipi kiwi. Nubini pizzanini.
เจอแล้วหมดตอนนี้
Nubini pizzanini. Nubini pizzanini.
วิด้านบนเพิ่มมาถึงสองตัวแล้ว
Trick track lirili larila. Cacto hippopotamo.
อืมมีคนตามเขาตาม ครับได้มาอีกสามตัวนะทุกคน พี่ บีครีม
Pipi kiwi. Trippi troppi.
เฮ้ยตุงตุงเอาตุงตุงด้วยเอาตุงตุง นะดูเอานุบ นุบพิซซ่าออก นุบหัวพิซซ่า อืม ลีลาลีลา อุ้ยบอมบ์ดีโดโคกดีโด my god ว้าว ว้าว มันมีแรงดีนะ บอมบ์ดีโดโคกดี
Trick track barabum.
เราจะหาหากระโมยเอา ครับ ครับฮะ หายไปแล้วนี่ ได้เวลากลายเป็นสายลับ นี่คือของคอมโบของเรานะ ที่เราจะเอาไปคอมโบ นะ วิวิเหมาะเหมาะกับซื้อซื้ออ่าไออันนี้เพชรพอดีเลย เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้ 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 ด้านล่างนี่แหละมีแต่ของดีๆ ติดดาวตกเนี่ยเนี่ย พันตัวนั้นยังดีกว่า แคนดี้นะครับทุกคน มีไหม มันต้องมีผ้าคลุมล่องหนก่อนดิ แต่นะผ้าคลุมล่องหนต้องรีเบอร์ถึงกี่ครั้งเนี่ย ผ้าคลุมล่องหน ปาดไกลจัง ไม่มี ไม่เห็นเลย โอ้อยู่นี่อยู่นี่ การเกิดใหม่ครั้งที่สี่ตอนนี้ น่าจะการเกิดใหม่ครั้งที่สี่เลย เข้าอืม นี่ สลับกันเลยจ้ะ
Rhino Toasterino. Boneca Ambalabu.
เท่าที่มองมาตัวนี้ดีสุดละ นะ อืม แล้วก็เมื่อไหร่จะเปิด อือเอ้ย ไม่น้อง นี่ แครน โยนี่ไปหน่อย อือ อือ นี่เข้ากระโดด ไป วิไม่กี่วิไม่กี่วิ รู้เลยมันอยู่ในบ้าน นี่ไง
Pandaccini bananini.
ไง เฮ้ย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อือ อือ เฮ้ย ไป ตกไปหนึ่งทีนี่คือเจ้าของมัน เจ้าของมันเนี่ย อืม อืม combo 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 ยับ ไหนรอรอรอ ไม่มี ไปอยู่นู่น นี่แน่ เราต้องเอากับดักมา อุ้ยกับดักมัน ขอตัวหนึ่งโอเคเอาแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบายยี่กระโดดสูงด้วย